อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป ที่ช่อง Pos A Channel อยู่นะ วันนี้ผมพามาชมตัวคำกิ่ว ดอกสีชมพูเข้มครับผม หายาก ครับผม ลุ้นสีออกมาแล้วสีออกมาเป็นสีชมพูเข้มเลยครับเนี่ยกอนี้คือหายากชมพูเข้ม ส่วนมากจะได้เป็นสีขาวแบบนี้เนาะเนี่ย ส่วนมากจะมีแต่สีขาวแบบนี้ เนี่ยครับ จะมีแต่สีขาวแบบนี้ส่วนมากเลย เนี่ยสีขาวก็สวย สวยอีกคนละแบบ กระถางนี้ก็มีเหมือนกันชมพูเข้ม กระถางนี้ก็มีจะหลุดมากระถางละหน่อยเพราะว่าผมเอาไม้มารวมกันนะครับผมแต่เขาก็เริ่มเป็นกอใหญ่แล้ว เนี่ยชมพูสีเข้มสวยเลย สำหรับเอื้องคำกิ่ว เลี้ยงง่ายครับนี่ผมไม่ได้รดน้ำเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย เผลอมาเดินมาดูฝั่งนี้อีกทีออกดอกสะพรั่งแล้วเพราะมัวแต่ทำร้านผลไม้อยู่ ก็ กระถางนี้มี2-3 สีเลยเนี่ยครับผมกระถางใหญ่แต่มีชมพูเข้มทุกกระถางเลย บางอันเราเอามาจากป่าเราก็มาลุ้นสีอามีตาดำด้วย กระถางนี้มีตาดำด้วย เห็นไหมฮะ กระถางนี้มีตาดำนะครับผม มีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีชมพูเข้ม ชมพูเข้มหายากครับสำหรับเอื้องคำกิ่วนะ <coughs> กระถางนี้ ก็มีสีขาว ชมพูเข้มเหมือนกันนะครับผม กระถางนี้ชมพูเข้มมาก ชมพูเข้มมากสวยมากนะแล้วก็จะมีออกดอกให้เห็นอีกอยู่เห็นไหม <coughs> แล้วก็ตัวนี้ สีขาวแต่กระถางนี้ไม่มีตาดำ นะครับ สอบถามมาได้นะสำหรับใครอยากได้เอื้องคำกิ่วสีชมพูเข้มแบบนี้เขากำลังแตกยอดใหม่แล้วครับเห็นไหม กำลังแตกยอดใหม่ดอกก็กำลังจะออกก็มี เนี่ยครับยอดใหม่กำลังออกทุกกระถางเลย ยอดใหม่กำลังแทงขึ้นมาทุกกระถางเลย ชมพูเข้มสวยนะครับผมแล้วอันนี้มีตาดำด้วย เห็นไหม มีตาดำแล้วก็มีสีเขียว เขียวไพร อันนี้ชมพูเข้มนะครับแล้วก็กำลังแตกยอดใหม่ เอื้องคำกิ่วเลี้ยงง่ายครับผม เลี้ยงง่ายมากเนี่ยผมไม่ได้รดน้ำเขาก็ไม่เป็นไรกอนี้กำลังจะออกอีกเนี่ยเห็นไหม สีชมพูเข้มผมชอบจังเลย หามานานเพิ่งเจอครับเนี่ย เพิ่งเจอสีชมพูเข้ม แล้วกำลังแตกยอดใหม่ยังไงก็ไม่ตายครับผมเพราะว่าผมลงกระถางรวมกันแบบนี้แล้ว ยิ่งสีลุ้นออกมาดอกสวยแบบนี้ มันหายากครับเนี่ยเอื้องคำกิ่วสีชมพูเข้มๆสวยๆแบบนี้ และกลีบดอกมันต่างกันนะ กลีบดอกมันต่างกันชมพูเข้มกลีบดอกเห็นไหมครับผมเขาจะเป็น1 2 3 4 5กลีบเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่ง ความพลิ้วมันต่างกันนะครับ อันนี้ชมพูเข้มดอกจะใหญ่กว่าเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าแล้วสีดูสดสวยกว่าเหมือนคำกิ่วแม่เสรียงเลย แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเอื้องคำกิ่วธรรมดาผมมีอยู่3กระถางตอนนี้ ความสวยแตกต่างกันเหลื่อมล้ำกันถ้าไปแขวนที่บ้านก็สวยและที่สำคัญคือเอื้องคำกิ่วเนี่ยครับผมดอกเขาทน บานเป็นเดือนกว่าเลยครับกว่าจะยุบเนาะ สีกว่าจะได้มาแบบนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะมันต้องมาลุ้นนะฮะ มันออกมาลุ้นสีชมพูแบบนี้มันก็คือสวย เห็นไหมสะพรั่งหมดทุกกอ บานฉ่ำหมดทุกกอ อลังการ นะ ใครสนใจนะทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับ 0959418988 เนาะเนี่ย สีแบบนี้มันแพงครับผมเขาขายกันแพงเลยแหละ ถ้าสีชมพูสดแบบนี้นะ ส่วนมากจะเป็นสีนี้ แต่ในทุกกระถางมีชมพูสดหมดเลย นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะที่ช่อง บาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราเนาะ เนี่ยครับ มีตาดำมีอะไรด้วยสวยอะ แต่กลิ่นหอมเขาจะหอมอ่อนๆนะครับไม่ได้หอมมาก สำหรับเอื้องคำกิ่ว นี่ กระถางขนาด12 นิ้วครับ ถ้าส่งผมส่งแบบนี้เลยนะ ราคาโทรมาสอบถามได้นะครับผม ราคาโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0959418988 นะแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 เช่นกัน สีดอกออกมาสวยมากครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ